โอเคนะครับ วันนี้จะมา แจกไอ้ มอดภาพที่ไม่กินสเปคนะครับ อันนี้นะ เดี๋ยวผมจะทิ้ง link ให้นะครับ ไอ้ตัวนี้นะ แล้วก็เข้ามา ลากลงเลยนะ โอเค เสร็จแล้วก็เข้าเกมนะครับ ก็รอเข้าเกมแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค ตอนนี้ผมกำลังนั่งทำตัวเกมอยู่นะครับ ว่าจะแจกนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะเสร็จวันไหนนะ นี่นะครับ ก็เข้ามาแล้ว เดี๋ยวเราถึงรีวิวตัวเกมได้เลยนะครับ แป๊บนึงนะ เป็นเหี้ยอะไรกูต้องมาปรับรัวๆเนี่ย ใส่รหัสก่อนนะ ตอนนี้ผมก็นั่งทำตัวเกมอยู่นะครับ ก็อาจจะได้มาแจกเร็วๆนี้นะ มันยังไม่เสร็จดีเท่าไหร่หรอก นี่เป็นมอดภาพนะ นี่ถ้าไม่เปิดอะไรมันก็จะภาพประมาณนี้นะ ถ้าไม่มี Transfer นะ FPS ก็ เดี๋ยวเปิดให้ดู โอ้ ทำไม FPS ไม่ขึ้นวะ เออช่างมันแล้วกัน โอเคครับ มันก็ประมาณ100 FPS 100บวกนะครับ ถึงคราวรีวิวตัวเกมเนี่ยนี่ภาพจะเป็นประมาณนี้ ตอนนี้ตี 1 ตี 2 ตี 3 ตี 4 6 โมง 7 โมง 8 โมง 9 โมง 10 11 12 13 14 15 16 17 โอเค ก็เป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้ตัวเกมผมมีมอดหิมะด้วยนะ เดี๋ยวจะ โอเค ภาพก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเร็วๆนี้น่าจะได้แจกนะครับตัวเกม เดี๋ยวรอทำให้เสร็จก่อนนะครับ ยังมีอีกหลายอย่างนะครับ พวกมอดรถ มอด ต้นไม้ มอดอะไรนะ มอดสกินนะ ยังไม่เสร็จนะ โอเคครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ